นี่คือไฮไลท์จาก Perseverance The Power of Passion and Perseverance กริดของ Angela Duckworth ประเด็นสำคัญและข้อมูลเชิงลึก ความอดทนเหนือกว่าพรสวรรค์ ความสำเร็จขึ้นอยู่กับความพยายามและความมุ่งมั่นสม่ำเสมอมากกว่าความสามารถโดยธรรมชาติ ความกระตือรือร้นเป็นเรื่องธรรมดา แต่ความอดทนนั้นหายาก สูตรกรวด ดักเวิร์ธแนะนำสูตร พรสวรรค์คูณความพยายามเท่ากับทักษะและทักษะคูณความพยายามเท่ากับความสำเร็จ ความพยายามคือตัวคูณที่มีบทบาทสองประการในการเปลี่ยนพรสวรรค์ให้กลายเป็นความสำเร็จ ความหลงใหลและความภาคเพียร ความหลงใหลหมายถึงความสนใจอย่างต่อเนื่องในเป้าหมายในระยะยาว ความภาคเพียรคือการทำงานหนักและเอาชนะอุปสรรคในช่วงระยะเวลาอันยาวนาน ความสำคัญของจุดประสงค์ การทำงานที่มีจุดมุ่งหมายจะนำไปสู่ความเพียรพยายามที่มากขึ้น การค้นพบความหมายในการแสวงหาสิ่งต่างๆของตนเองช่วยส่งเสริมความมุ่งมั่นและความยืดหยุ่นในระยะยาว การปฏิบัติอย่างตั้งใจ การเชี่ยวชาญต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างตั้งใจและมีเป้าหมาย โดยเน้นที่การปรับปรุงในส่วนที่ยังมีจุดอ่อน การตอบรับและความก้าวหน้าที่เพิ่มขึ้นเป็นสิ่งสำคัญ ความคิดแบบเติบโต ความเชื่อที่ว่าความสามารถสามารถเติบโตได้ด้วยความพยายามจะช่วยส่งเสริมความเพียรพยายาม ดักเวิร์ธเน้นย้ำแนวคิดของแคโรล ดับเบิลยู เวกเกี่ยวกับวิธีคิดแบบเติบโตซึ่งเป็นส่วนเสริมของความอดทน สิ่งสำคัญที่ต้องจดจำ การพัฒนาความอดทน สำรวจความสนใจ เริ่มต้นด้วยความอยากรู้อยากเห็นและปล่อยให้ความหลงใหลเติบโตขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ วินัยรายวัน ปลูกฝังนิสัยที่เสริมสร้างความเพียรพยายาม เป้าหมายที่ยืดหยุ่น ท้าทายตัวเองอย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนา บทบาทขององค์การสนับสนุน ความอดทนสามารถปลูกฝังได้จากความสัมพันธ์ที่สนับสนุน การให้คำแนะนำและสภาพแวดล้อมเชิงบวก พ่อแม่ครูและผู้นำมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมความอดทนในตัวผู้อื่น วัฒนธรรมและความอดทน การเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่ให้ความสำคัญกับความยืดหยุ่นและความเพียรพยายามช่วยเสริมสร้างความอดทนส่วนบุคคล ตัวอย่างได้แก่การฝึกทางทหารกีฬาชั้นยอดและองค์กรที่มีผลงานดีเยี่ยม การสร้างสมดุลระหว่างความหลงใหลและความภาคเพียร ความหลงใหลต้องได้รับการปลูกฝังและสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่มีความหมาย หลีกเลี่ยงภาวะหมดไฟโดยกำหนดจังหวะการทำงานและประเมินเป้าหมายเป็นระยะระยะ ความล้มเหลวเป็นเสมือนบันไดสู่ความสำเร็จ ยอมรับความล้มเหลวให้เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต เส้นทางสู่ความสำเร็จนั้นไม่ค่อยจะเป็นเส้นตรง และมักจะต้องมีอุปสรรคเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คำคมน่าจดจำ ความอดทนคือการใช้ชีวิตเหมือนกับการวิ่งมาราธอน ไม่ใช่การวิ่งระยะสั้น ศักยภาพของเราเป็นสิ่งหนึ่ง แต่สิ่งที่เราทำกับมันนั้นเป็นอีกสิ่งหนึ่ง ความพยายามนับสองเท่า หากคุณอยากเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมากขึ้น จงค้นหาวัฒนธรรมที่มุ่งมั่นและร่วมเป็นส่วนหนึ่งของมัน การประยุกต์ใช้งานจริง การสะท้อนตนเอง ระบุเป้าหมายส่วนตัวและประเมินระดับความมุ่งมั่นและความพยายามของคุณ การเลี้ยงดูบุตรและการสอน ส่งเสริมให้เด็กๆไล่ตามเป้าหมายระยะยาวด้วยความหลงใหลและความภาคเพียร การเติบโตในอาชีพ ใช้ความอดทนเพื่อเอาชนะความท้าทายและบรรลุเป้าหมายในอาชีพ หนังสือ Duckworth Grit สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อ่านเข้าใจว่าแม้พรสวรรค์จะเป็นสิ่งสำคัญ แต่การใช้ความพยายามและความหลงใหลอย่างต่อเนื่องเป็นแรงผลักดันที่แท้จริงของความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ สคริปต์สิบฉากที่แสดงให้เห็นข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญจาก Perseverance The Power of Passion and Perseverance โดย Angela Duckworth ฉากที่หนึ่ง การกำหนดความอดทน ภาพ ห้องเรียนที่ครูถามว่า อะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งประสบความสำเร็จ นักเรียนแนะนำ พรสวรรค์ และ โชค การดำเนินการ ครูเขียนคำว่า GRIT เท่ากับ Passion บวก Perseverance บนกระดานเพื่อแนะนำแนวคิดหลัก ฉากที่สอง พรสวรรค์ versus ความพยายาม ภาพ หน้าจอแยกที่มีนักดนตรีสองคน คนหนึ่งมีพรสวรรค์โดยธรรมชาติอีกคนฝึกซ้อมอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย การกระทำ เมื่อเวลาผ่านไปนักดนตรีที่ทำงานหนักก็จะแซงหน้านักดนตรีที่มีพรสวรรค์ โดยแสดงให้เห็นสูตรของดักเวิร์ธ พรสวรรค์คูณความพยายามเท่ากับทักษะทักษะคูณความพยายามเท่ากับความสำเร็จ ฉากที่สาม การค้นพบความหลงใหล ภาพ ศิลปินรุ่นเยาว์ที่กำลังทดลองกับงานวาดภาพ งานประติมากรรมและการถ่ายภาพ การดำเนินการ เธอค้นพบความหลงใหลในการถ่ายภาพหลังจากใช้เวลาสำรวจเป็นเวลานานหลายเดือน ซึ่งเน้นย้ำถึงความสำคัญขององค์การค้นหาและปลูกฝังความสนใจ ฉากที่ สี่ อดทนต่อความท้าทาย ภาพ นักวิ่งที่กำลังฝึกซ้อมวิ่งมาราธอน เผชิญกับอาการบาดเจ็บและความไม่แน่ใจในตัวเอง การกระทำ เธอพยายามอย่างต่อเนื่องด้วยความพยายามเล็กๆน้อยๆอย่างต่อเนื่องและในที่สุดก็สามารถผ่านเส้นชัยมาราธอนได้ ฉากที่ ห้า บทบาทของจุดประสงค์ ภาพ แพทย์ที่รำลึกถึงวันอันยากลำบากแต่ก็ระลึกถึงชีวิตที่ได้รับการช่วยเหลือ การกระทำ จุดมุ่งหมายขับเคลื่อนความเพียรพยายามขณะที่เธออุทิศตนอีกครั้งให้กับภารกิจในการรักษาผู้อื่น ฉากที่ หก การฝึกปฏิบัติอย่างตั้งใจ ภาพ นักไวโอลินเล่นซ้ำท่อนที่ยาก โดยปรับท่าทางและจังหวะตามคำติชม การดำเนินการ หลังจากฝึกฝนหลายสัปดาห์ นักไวโอลินก็จะเชี่ยวชาญบทเพลง แสดงให้เห็นถึงคุณค่าขององค์การปรับปรุงอย่างมีสมาธิ ฉากที่ เจ็ด ความคิดแบบเติบโต ภาพ นักเรียนกำลังดิ้นรนกับปัญหาคณิตศาสตร์ แต่ได้รับการสนับสนุนจากครูให้มองความผิดพลาดเป็นโอกาสในการเรียนรู้ การดำเนินการ นักเรียนจะค่อยๆ ปรับปรุงดีขึ้นแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือระหว่างความคิดแบบเติบโตและความอดทน ฉากที่ แปด บทบาทขององค์การสนับสนุน ภาพ นักกีฬาสาวได้รับเสียงเชียร์จากโค้ชและเพื่อนร่วมทีมระหว่างการแข่งขันที่ยากลำบาก การกระทำ การให้กำลังใจของพวกเขาช่วยเพิ่มความเพียรของเธอ เน้นย้ำถึงบทบาทของความสัมพันธ์ที่สนับสนุนในการสร้างความอดทน ฉากที่ เก้า วัฒนธรรมแห่งความอดทน ภาพ ค่ายฝึกทหารที่ทหารใหม่ทำงานร่วมกันเพื่อเอาชนะความท้าทายที่ยากลำบาก การดำเนินการ วัฒนธรรมแห่งความยืดหยุ่นร่วมกันช่วยเสริมสร้างความอดทนของแต่ละบุคคล และเน้นย้ำถึงผลกระทบของสิ่งแวดล้อม ฉากที่ สิบ ความอดทนในการปฏิบัติ ภาพ การตัดต่อภาพของบุคคลที่มีความหลากหลาย เช่นนักเขียนที่กำลังเขียนนวนิยายให้สำเร็จ นักวิทยาศาสตร์ที่กำลังประสบความสำเร็จ หรือผู้ประกอบการที่กำลังเริ่มต้นธุรกิจ การกระทำ คำบรรยายเน้นย้ำข้อความ ความอดทนเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนความหลงใหลและความภาคเพียรให้กลายเป็นความสำเร็จที่ไม่ธรรมดา ฉาก ความภาคเพียรข้ามสายอาชีพ ฉากที่ หนึ่ง นักวิทยาศาสตร์ ฉาก ห้องปฏิบัติการที่มีแสงสลัว มีหลอดทดลองและกระดาษกระจายอยู่ทั่วไป การกระทำ นักวิทยาศาสตร์ทำการทดลองเป็นครั้งที่ หนึ่งร้อย หลังจากล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าในที่สุดผลลัพธ์ก็เปลี่ยนสีซึ่งเป็นสัญญาณว่าประสบความสำเร็จ ข้อความ ความภาคเพียรทำให้เกิดความก้าวหน้า ฉากที่สอง ครู ฉาก ห้องเรียนที่มีนักเรียนที่มีปัญหา การกระทำ ครูอยู่สอนพิเศษให้เด็กที่มีปัญหาเรื่องคณิตศาสตร์หลังเลิกเรียน หลายสัปดาห์ต่อมานักเรียนก็แก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้ด้วยความภาคภูมิใจ ข้อความ ความภาคเพียรเปลี่ยนแปลงชีวิต ฉากที่สาม ชาวนา ฉาก ทุ่งแห้งแล้งในช่วงภัยแล้ง การดำเนินการ เกษตรกรทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อติดตั้งระบบชลประทาน หลายเดือนต่อมาพืชผลก็เติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์และสมบูรณ์แม้จะต้องเผชิญสภาพอากาศที่เลวร้าย ข้อความ การทำงานหนักย่อมประสบผลสำเร็จ ฉากที่สี่ หมอ ฉาก โรงพยาบาลที่พลุกพล่านในช่วงวิกฤต Action แพทย์ต้องงอดนอนทั้งคืนเพื่อช่วยชีวิตคนไข้ที่อาการหนัก เมื่อรุ่งสางคนไข้ก็ยิ้มและแสดงอาการดีขึ้น ข้อความ การอุทิศตนช่วยชีวิตได้ ฉากที่ห้า นักกีฬา ฉาก สนามฝึกซ้อมในสายฝน การกระทำ นักกีฬาฝึกซ้อมท่ามกลางความเหนื่อยล้าและอุปสรรค ต่อมาพวกเขาคว้าเหรียญทองในการแข่งขัน ความภาคเพียรของพวกเขาจึงได้รับผลตอบแทน ข้อความ ความยืดหยุ่นนำไปสู่ชัยชนะ ฉากที่หก ศิลปิน ฉาก สตูดิโอรกๆที่เต็มไปด้วยผืนผ้าใบ Action ศิลปินต้องดิ้นรนเพื่อสร้างสรรค์ภาพวาดให้สมบูรณ์แบบ หลังจากแก้ไขหลายครั้งในที่สุดผลงานสุดท้ายก็ถูกจัดแสดงในหอศิลป์ที่มีชื่อเสียง ข้อความ ความหลงใหลสร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอก ฉากที่เจ็ด ผู้ประกอบการ ฉาก สำนักงานเล็กๆที่มีข้อเสนอที่ถูกปฏิเสธ การดำเนินการ ผู้ประกอบการปรับปรุงแนวทางของตนเองและพบปะกับนักลงทุนอีกครั้ง ความภาคเพียรของพวกเขาช่วยให้ได้รับเงินทุนสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจของตน ข้อความ ความเชื่อสร้างอาณาจักร ฉากที่แปด ทหาร ฉาก พื้นที่ฝึกซ้อมภายใต้เงื่อนไขที่ยากลำบาก Action ทหารต้องดิ้นรนระหว่างการฝึกซ้อมที่เข้มข้นแต่ก็ไม่ยอมแพ้ ต่อมาพวกเขาก็ประสบความสำเร็จในภารกิจที่มีความเสี่ยงสูง ข้อความ ความอดทนทำให้เกิดความพร้อม ฉากที่เก้า นักเขียน ฉาก โต๊ะทำงานที่มีกระดาษยับยับและแล็ปท็อป การดำเนินการ นักเขียนได้รับจดหมายปฏิเสธหลายฉบับแต่ยังคงส่งต้นฉบับของตนต่อไป ในที่สุดพวกเขาก็ได้ตีพิมพ์หนังสือของตน ข้อความ ความมุ่งมั่นบอกเล่าเรื่องราว ฉากที่ สิบ ผู้ปกครอง ฉาก บ้านหลังเล็กๆที่ผู้ปกครองช่วยลูกเรียนหนังสือ การกระทำ พ่อแม่ยังคงตื่นสายเพื่อให้กำลังใจลูกๆ แม้จะเหนื่อยล้าก็ตามหลายปีต่อมาพวกเขาก็เฉลิมฉลองการสำเร็จการศึกษาของลูก ข้อความ ความรักเป็นเชื้อเพลิงแห่งความเพียรพยายาม
หนังสือ ความเพียร พลังแห่งความหลงใหล และความเพียรพยายาม โดยแองเจล่า ดักเวิร์ธ นำเสนอแนวคิดเกี่ยวกับความเพียร และวิธีการพัฒนาความเพียรให้เป็นพลังขับเคลื่อนความสำเร็จในชีวิต ความมุ่งมั่นและความสามารถในการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง แม้จะเผชิญกับอุปสรรคความท้าทายหรือความยากลำบาก ความสามารถทางสติปัญญาแต่ยังเป็นทักษะที่เรียนรู้และฝึกฝนได้ ผ่านความพยายามอย่างต่อเนื่อง เป้าหมายที่ชัดเจนเป็นแรงผลักดันให้มุ่งมั่นและพยายามอย่างต่อเนื่อง การฝึกฝนทักษะและความสามารถอย่างต่อเนื่อง เป็นการเสริมสร้างความมั่นใจและความเพียร ความเพียรต้องอาศัยความมั่นใจและความอดทนในการเผชิญกับความท้าทาย ความเพียรในการทำงานหนักสร้างโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ความเพียรช่วยให้บรรลุเป้าหมายที่ท้าทายและสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืน ความเพียรช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคและความยากลำบากได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความเพียรช่วยให้เราเติบโตพัฒนาและประสบความสำเร็จในทุกด้าน นักธุรกิจผู้ก่อตั้ง Apple มีความเพียรในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงโลก พิธีกรรายการโทรทัศน์ ชื่อดังมีความเพียรในการต่อสู้กับความยากลำบากและสร้างความสำเร็จ นักลงทุนและนักประดิษฐ์มีความเพียรในการขับเคลื่อนเทคโนโลยีและสร้างนวัตกรรม การแบ่งงานขนาดใหญ่เป็นงานย่อยๆเพื่อลดความรู้สึกท้อแท้ การยึดมั่นในความมุ่งมั่นและความตั้งใจอย่างต่อเนื่อง ความเพียรเป็นกุญแจสู่ความสุขและความสมบูรณ์แห่งชีวิต ความเพียรเป็นเครื่องมือสำคัญในการบรรลุเป้าหมายและความสำเร็จ ความเพียรช่วยให้เราสามารถก้าวผ่านความท้าทายและค้นพบความสุขในชีวิต ความเพียรเป็นคุณสมบัติที่สำคัญในการสร้างความสำเร็จและความสุขในชีวิต พัฒนาความเพียรผ่านการตั้งเป้าหมาย การฝึกฝน และการยืนหยัด หนึ่ง ความเพียร พลังแห่งความหลงใหล และความเพียรพยายาม หนังสือ ความเพียร พลังแห่งความหลงใหล และความเพียรพยายาม โดยแองเจล่า ดักเวิร์ธ นำเสนอแนวคิดเกี่ยวกับความเพียร และวิธีการพัฒนาความเพียรให้เป็นพลังขับเคลื่อนความสำเร็จในชีวิต หนึ่ง สอง ความหมายของความเพียร ความเพียรคือความมุ่งมั่นและความสามารถในการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง แม้จะเผชิญกับอุปสรรคความท้าทาย หรือความยากลำบาก ความเพียรไม่ใช่แค่ความสามารถทางสติปัญญา แต่ยังเป็นทักษะที่เรียนรู้และฝึกฝนได้ ผ่านความพยายามอย่างต่อเนื่อง สอง สาม การปลูกฝังความเพียรในชีวิต หนึ่ง การตั้งเป้าหมายเป้าหมายที่ชัดเจนเป็นแรงผลักดันให้มุ่งมั่นและพยายามอย่างต่อเนื่อง สอง การฝึกฝนการฝึกฝนทักษะและความสามารถอย่างต่อเนื่อง เป็นการเสริมสร้างความมั่นใจและความเพียร สาม การยืนหยัดความเพียรต้องอาศัยความมั่นใจและความอดทนในการเผชิญกับความท้าทาย สาม สี่ ความเพียรสร้างความก้าวหน้าในการทำงาน หนึ่ง การทำงานหนัก สอง การเรียนรู้ สาม การพัฒนาความเพียรในการทำงานหนัก สร้างโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง สี่ ความก้าวหน้า สี่ ห้า ความเพียรนำไปสู่ความสำเร็จในชีวิต หนึ่ง การบรรลุเป้าหมายความเพียรช่วยให้บรรลุเป้าหมายที่ท้าทาย และสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืน สอง การเอาชนะอุปสรรคความเพียรช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคและความยากลำบากได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม การพัฒนาตนเองความเพียรช่วยให้เราเติบโต พัฒนาและประสบความสำเร็จในทุกด้าน ห้า หก กรณีศึกษาบุคคลที่มีความเพียร สตีฟ จ็อบส์ นักธุรกิจผู้ก่อตั้ง Apple มีความเพียรในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงโลก โอปราห์ วินฟรีย์ พิธีกรรายการโทรทัศน์ ชื่อดังมีความเพียรในการต่อสู้กับความยากลำบาก และสร้างความสำเร็จ เอลอน มัสก์ นักลงทุน และนักประดิษฐ์มีความเพียรในการขับเคลื่อนเทคโนโลยี และสร้างนวัตกรรม หก เจ็ด แนวคิด และเทคนิคในการเพิ่มความเพียร หนึ่ง ความหลงใหล การค้นหาสิ่งที่หลงใหล และกระตุ้นให้เกิดความเพียร สอง การตั้งเป้าหมายการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน และสามารถวัดผลได้ สาม การแบ่งงาน การแบ่งงานขนาดใหญ่เป็นงานย่อยๆเพื่อลดความรู้สึกท้อแท้ สี่ การมุ่งมั่น การยึดมั่นในความมุ่งมั่น และความตั้งใจอย่างต่อเนื่อง เจ็ด แปด ความเพียรเป็นกุญแจสู่ความสุขและความสมบูรณ์แห่งชีวิต หนึ่ง ความพึงพอใจ ความเพียรนำไปสู่ความพึงพอใจ และความภูมิใจในตนเอง สอง ความสำเร็จ ความเพียรเป็นเครื่องมือสำคัญในการบรรลุเป้าหมายและความสำเร็จ สาม ความสุขความเพียรช่วยให้เราสามารถก้าวผ่านความท้าทาย และค้นพบความสุขในชีวิต แปด เก้า สรุปและคำแนะนำความเพียรเป็นคุณสมบัติที่สำคัญในการสร้างความสำเร็จและความสุขในชีวิต พัฒนาความเพียรผ่านการตั้งเป้าหมาย การฝึกฝนและการยืนหยัด เก้า